ป๊าด ปืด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 ที่โถ ดอกใหญ่คักแท้ นี่ได้อยู่จ้าพี่น้อง เนี่ยถ้าจังสิปลาอยู่อันสิเอาขาเขาไปสุบเนาะจ้ะ แบบสุบขึ้นหน่อใหม่นะพี่น้องตัดเอาขาดอกเขาก็ได้คือกันเขาแกะเอาใยบัวออกเนาะนี่ขายังไหนบึ๊กเลย เปิด บาดพะโล เห็ดกับกองใบใสบ่ หลงหม่องแล้ว กองใบใสน้อนี่เนาะ หลงหม่องแล้วพี่น้อง เก็บไปยาอันกองไปยายไปนะ ใส่น้อนี่เนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง FC สุขุสุขคนมื้อนี้พาพี่น้อง FC มา เก็บเห็ดหมวกส้มจ้า นี่ป้าที่เคยมาเก็บเนี่ยพี่น้องบ่ได้มา โอ้หลายมื้อแล้วพี่น้องบ่แม่นมีแต่ดอกใหญ่ๆบ่ เห็ดเขาก็โตเร็วเด้จ้ะ มาฟ้าวเก็บพี่น้อง ฟ้าครึมๆลมมันลือทึดเท่ามาให้พี่น้องเก็บเดี๋ยวเก็บก่อนยังค่อยตัดขาเนาะจ้ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย มันน่ะ ตุมุติมิ เบิ่งห้อยลุงจอดเหยียบเห็ด โอ้ เหยียบเห็ด ผู้พามาเก็บเห็ดนะพี่น้อง พามาเก็บเห็ดดีดี แต่ว่าบ่แม่นคนมักกินเห็ดแต่ว่าเก็บดีพี่น้องพามาเก็บดี ปาดพุ่นน่ะอยู่ในภูมิใหม่วะพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ยมาเที่ยวนี้ก็ โตเร็ว ปาด พี่น้อง เบิ่ง สุดสวยเลย เก็บเดี๋ยวจังค่อย ตัดขา ตัดไปดอกหนึ่งพี่น้อง เจ็บรัวๆ อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ป๊าด โอ้ย โอ้ย ฝนดี ฝนดีเห็ดก็เลยออกดีหมู่ ป๊าด เห็ดดอกนี่ไหม สุดยอดเลย หม่องเคยมาเก็บแล้วพี่น้อง หลายเที่ยวแล้วมาเก็บหม่องนี้ เห็ดหมวกส้มจ้ะ มาละ โอ้ ดอกนี้อันใยบัวหนาบ่เอาจ้ะ เพราะว่าถ้าใยบัวหนานี่ มันก็แกงบ่แซ่บเนาะพี่น้อง คือว่าเห็ดมีให้เลือกนั่นแหละจ้ะ เฮาก็หาเอาแต่ดอกอ่อนๆ ดอกงามๆ นะ เพราะว่าเห็ด ถ้าเฮากินอ่อนๆ นี่ เห็ดอันนี้เขาจะ เนี่ย กรอบๆ ไหมพี่น้องค่ะ โอ้ย ปื๊ด ดอกน้อยๆ มาละ กำลังขึ้น ดอกนี้ โอ้ ได้อยู่ดอกนะ โอ้ ถากเสร็จไป เดี๋ยวค่อยไปตัดเอานะ ดอกนี้เด้ โอ้ ถากแท้แล้ว อู้ย พี่น้อง หันหลัง หันหลัง หันหลังจังพ้อ เขาอยู่อันในกอหญ้านะจ๊ะ ปูนดอกหนึ่ง ตุ่มมุอยู่เนี่ย เก็บเห็ด เก็บเห็ดหมวกส้มหม่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ บอกตรงๆ ว่ามาเก็บยามใดก็ โอ้ย มันฟินอีหลีจ้ะ เพราะว่ามีแต่ดอกงามๆ แหม ฟินทั้งแบบที่ว่ามันมือนะจ๊ะพี่น้อง ดอกนี้ได้บ่ เมื่อกี้เห็นอยู่ดอกหนึ่งอยู่ไสล่ะ ตุ้มหมูอยู่นี่ ร่วมกัน โอ้ ถากแทะไปเยอะแล้ว อ้าว หนาวบ่ลุงจอด ตก
Hier sitze ich mittendrin.
เพิ่นว่า อ้อมข้างอ้อมแอวฉันมีแต่เห็ดพะนะพี่น้อง เออ นั่งอันกวดเข้าเป็นตาหนาวเนี่ย ฝนเกิดลิ้นปกแปกปกแปกอยู่พี่น้องเอ้ย Du kannst sauber machen und dann, weißt du, geh ich nehmen zusammen. Ich habe alles hingelegt. Hä? โอ้ อยู่ในกอหญ้าพี่น้อง ดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ อ่ะ เอาเดี๋ยว
Da immer am Haus rüber, wie immer. Alles voll hier, okay? Und gleich immer.
ย่างผ่านดอกนี่ เอาต้มเหมาะอยู่บ่เห็นพี่น้อง โอ้ พี่ดอกนี่ อยู่ในป่าเนี่ย ให้ลุงจอดตัดขาเห็ดให้พี่น้อง เพราะว่าฝนตก ฝนตก ฝนตก โอ้ บ่สั่น ฝน บ่สั่น จั่งใดล่ะ หาเทื่อฝนตกแฮงนะ ป้าอยู่เป็นคนเก็บ คนมาเก็บเห็ดหลายอยู่พี่น้อง ขนาดป่าเล็กๆ เด้ รถจอดอยู่สี่ห้าคันมานะ ข้างนอก แต่ว่าส่วนมากฝรั่งเขาเจ้าก็สิมาเก็บเห็ดผึ่งหวานนั่นล่ะจ้ะ เห็ดผึ่งหวาน เห็ดผึ่งเกาลัด ที่ฝรั่งเขาเจ้ามักกินเนาะ ปื๊ด งัดเลย แฝดสาม แฝดสี่ เอาเลย เก็บเห็ดไปทางนี้ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย ฝนก็ได้เนาะ เก็บเห็ดเสร็จก่อนยังตกเป็นนาน มื้อวานก็ตกเมิดมื้อพี่น้องเอ้ย มื้อวาน หมดไป เพิ่นว่าเพิ่นนั่งเฝ้าเห็ดอยู่เมื่อกี้ เบิ่งทางนี้ก่อน เอา คือสิหมดแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง เพิ่นให้ลุงจอดเป็นผู้ตัดหา เบิ่ง อยู่ในป่าหญ้านี่ สิเก็บออกมาให้เบิ่งพี่น้อง มีจักดอก นี่ คุมมุมอยู่ ป๊าด พุ้นน่ะพี่น้อง เดี๋ยวเก็บออกมาให้พี่น้องเอฟซีเบิ่ง ในป่าหญ้าก็สิบ่เห็นชัดปานใดเด้อจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง น่ะ เอฟซีก็สิว่าป้ายุเก็บเห็ดหลายๆ เอาไปเฮ็ดหยัง อันนี้ป้ายุก็เก็บไป ถ้าผู้ใดกินป้ายุก็แบ่งให้เด้อจ้าเด้อ ป้ายุก็เทิงแช่ช่องฟรีซไว้ เพื่อเอาไปฝากหมู่ฝากพวกเนาะจ้ะ ถ้าเพื่อนบ้านเพิ่นกินจั่งซี้นะ ก็แจกเพื่อนบ้านกินจ้ะ แล้วก็ป้ายุก็เอาไปตุนไว้กินนานๆ นั่นล่ะจ้ะเนาะ แช่ช่องฟรีซแหน่จั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง บางทีมันตุมุติมิ เป็นตาสะออนคือหยังนี่พี่น้อง เห็ดเมืองนอก แบบที่ว่ามันเก็บมันคือหนึ่ง บ่มีคนยากเฮา <laughs> บ่แม่นเนาะจ้ะ แต่ว่าคันเห็ดเผิ้งหวานนี่บ่ทันคนดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคันเห็ดจำพวกมื้อนี้นี่ก็เก็บ เขาเจ้าก็เก็บส่วนหน่อยเนาะ ฝรั่งกินนะจ๊ะ ส่วนหน่อย ป้ายุอันวางเห็ดใหญ่ๆ ลูกจอสิหาเห็ดพ้อสุดกองบ่น้อเนาะ แบบเก็บเป็นทางยาวไปแล้วนะจ้ะ เดี๋ยวจั่งค่อยสิเลาะเบิ่งอีก ย่านลุ่มอันหาบ่นั่นเนาะ ป๊าด ดอกนี้ เฟียดลงเลยพี่น้อง ว้าย เก็บเห็ด แล้วมาม่วนแท้นี่ เห็ดงามๆ เลย พี่น้อง กลางกอหญ้าคักๆ เลย สุดยอดเลยสองดอกเนี่ย เดี๋ยวสิเซาเก็บแล้วล่ะพี่น้อง ฝนตกเนี่ย ฝนตกเริ่มแฮงมาแล้ว ขาก็บ่ได้ตัดให้พี่น้องเอฟซีชม ก็หมานอยู่พี่น้อง หมานอีหลี มีแต่ดอกงามๆ เบิ่งติล่ะ พุ้นน่ะ นี่จ้ะ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายเด้อจ้ะเด้อ ทั้งเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ เขาบ่ได้ตัดขาให้ชมจ้ะพี่น้อง ฝนตก จ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า